สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมพามาเบิ่งหวก เป็นหวกแล้วพี่น้องยี่เอ้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านมาแล้วครับ นี่แหละครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นับจากที่ที่เขาออกจากไข่ นับจากที่เขาเป็นไข่ นะครับ นับจากตอน ตอนเช้าเมื่อวานนะครับหกโมงเช้าเมื่อวานนะครับที่ผมจับพ่อแม่พันธุ์เขาออก ตอนเช้านะครับ นี่ อันนั้นเสียหลายอยู่พี่น้องไข่เสียหลายอยู่ แต่ว่ามันก็เหลือ เหลือไข่มื้อนี้ก็เป็นอาหารเขาได้ได้พอดีนะครับ ผมก็เรียกว่าล้างไข่นะครับเห็นป่ะพอรอแค่นี้นี่ แต่มันจะน้อยก็เน่าเสียแล้วก็เป็นอาหารของลูกอ๊อดรุ่น ที่โตขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีสองรุ่นนี่พี่น้องสังเกตดีๆเด้อ ว่าเพียงลูกอ๊อดมันเพียงขึ้นไงบ่ทอกันบ่ทอกัน หมู่หนึ่งแลนได้เลยพี่น้องเห็นป่ะ ที่สังเกตเห็นชัดๆอยู่นี่แลนได้เลย ติดๆๆๆๆๆเลยเห็นป่ะพี่น้อง นี่คือหมู่ หมู่หัวมันเลยนี่ สิใหญ่ไวๆเด้หมู่นี่หมู่แลนได้นี่พี่น้อง นี่ ติดๆๆๆๆนี่ เป็นหัวเขาแล้ว แต่มันล่ออยู่ขอบฝั่งนี่พี่น้องเห็นป่ะ อยู่เกียร์ฝั่งนี่เห็นป่ะพี่น้องนี่ ปั๊บอยู่ฝั่งเลยนี่ พลิกลายไปกล้องมันสิพลิกพลิกนะครับ รอรออยู่เกียร์ฝั่ง แล้วก็อีกหมู่นึงก็หมู่นอนอยู่ซื่อนะครับบ่ทันติงนะครับ บางตัวก็หงายท้องอยู่ บางตัวหงายท้องขาวๆท้องขาวๆนะครับบางตัว เห็นบ่พี่น้อง บางตัวก็ท้องขาวๆบ่ทันติงอยู่ นะครับคือว่าหมู่นี่อ่อนแอนะครับฟักที่หลังเขา ออกที่หลังเขานี่ ที่ออกยามมื้อเช้า หมู่หมู่ออกก่อนนี่ที่เรียนดีๆๆๆหมู่ออกตั้งแต่ ตีสี่นะครับ ผมเดาได้นี่ ออกหมู่หมู่ดีๆออกตีสี่ออกคือออกก่อนนะครับ หมู่ที่นอนนี่คือออกตอนเช้านี่ ผมก็ฟักนะครับ นอนอยู่เห็นบ่พี่น้องนอนอยู่ขาวๆท้องขาวๆเห็นบ่ นี่นะครับ แล้วก็มีไข่นี่ไข่คืออาหารเขานะครับ ตอนนี้เขาท่านกินดอกกินท่านเป็นดอกพี่น้อง อย่าไปยุ่งครับเพราะเขาเรื่องอาหารเขา ก็ล่อไว้ทีละพี่น้อง เขากำลังหัดว่ายน้ำอยู่นะครับนี่ บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยพี่น้องปล่อยอยู่จั่งซี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผ่าแล่นมาใส่ดอกว่า หลังจากนี้แล้วนะพี่น้อง หลังจากถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวผ่าแล่นมาใส่ให้เขาอยู่ครับ แต่ว่าใส่ก็ยากหาที่มันตายนะครับหาที่แดดแห้งโพด แต่ว่าเขาว่าแดดแห้งเท่าไรก็บ่ตายเด้ฮวกเขาว่า ผมก็บ่มั่นใจดอกย้านมันตายน้ำมันนั่น น้ำมันตื้นนะครับ น้ำน้อยๆ อืม เบิ่งนี่นะ เบิ่งหม้องนี้นะพี่น้อง ตายก็มีน้ำมันบกลงไปนะครับ มดก็มากินเหมือน <laughs> น้ำมาปลากินฮวกเอ้ยมดกินฮวก น้ำลดมดกินฮวกนะครับเห็นบ่นี่ น้ำฮวก น้ำขึ้นฮวกกินมดเห็นบ่พี่น้องมดดำ ก็มาสะเดิบนะครับสะเดิบลูกออดก้อนหมู่เลย มุมนี้ผมเอาน้ำใส่หน่อยผมสิใส่อีกผมย้านมันนอกน้ำผมบ่ใส่นะครับ รอจักสองสามมื้อ ให้เขาปรับตัวได้ดีๆก็ต้องเอาน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คงสิบ่มีปัญหาหยังดอกผมว่า โอ้เต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ มันธรรมดาเลยพี่น้องพูดนะ มีแต่ฮวกเต็มบ่ออยู่ อันนี้ขนาดใส่แค่ยี่สิบคู่เลยพี่น้อง สักสักแต่ว่าไข่แท้ๆผมว่าดีหาคู่นี่ละ หาหกคู่นี่ผมว่าไข่แท้ๆ นะครับ เต็มบ่อคือเก่าอยู่แต่เราใช้สัก สามสิบสี่สิบใส่หมดหรือว่าไม่มองไว้เดี๋ยวนี้ ต้องขยายบ่ออันนี้คิดว่าสิจังไดบุ อีกจักสิบมื้อ หาหกมื้อแล้วก็ทั้งสิบมื้อเขาก็สิเอาออกนะครับ ที่ตากออกได้บ่นี่ งวดก่อนผมบ่ปล่อยลงท่อมันปรากฏว่ามันนอกน้ำตายเบิดเลย นั่นคือว่าน้ำมันไหลแห้งนะครับ ผมคิดว่าคงสิบ่ออกจากบ่อนี้หรอกเอาออกยาก เห็นไงก็ต้องก็ตักออก ทั้งว่า มาสอนออกเอาพี่น้อง ก็ตามที่นอกน้ำแบบเก่านะ เปิดน้ำจากจากน้ำไหลแห้งลงในท่อมันไปท่อไปกุดตรงเอาในท่อนะพี่น้องตายเบิดเลยไหมงวดก่อนนี่ ผมก็เลย เอาไปให้พี่ นนท์อยู่พุ่นละพยัคฆ์เฮ็ดให้นะครับ การเฮ็ดเฮ็ดยากหลายนะครับอันนี้ก็เลยเลยเฮ็ดอีก ครับพออยู่บ้านพี่นนท์น้ำเริ่มมาแล้วน้ำเริ่มท่วมหม้องที่เฮ็ดบ่มีแล้วบัดนี้ หม้องที่เพาะกบบ่มีแล้วเด้พี่น้องแถวพยัคฆ์ เริ่มสิทำไร่ทำนาแล้ว ก็เลยต้องมาเพาะเองนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมสับตะไคร้เด้อพี่น้อง สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ